มันต้องมีอะไรที่เชื่อมโยงไปถึงไอ้หาญศึกบ้างสิ
ทำไรอ่ะ
เข้ามาทำไม
ฉันน่าจะถามนายมากกว่า ว่าเข้ามาทำไม รู้ไม่ใช่เหรอว่านายไม่อยู่ ยาแก้ช้ำใน ต้มกินซะจะได้หาย
ทำไม
เอ้า ก็นายบาดเจ็บไม่ใช่เหรอ เอาไป เราไม่ต้องขอบใจฉันหรอกนะ
เกือบไปแล้วไหมเรา
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ